ตำแตงโมก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
คุณก็ดูนี่สิน้ำอะไรไม่รู้อะตกใส่ตำแตงโมของฉันหมดละแล้วฉันจะกินยังไงอะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นหัวขโมยค่ะ
โอเคครับพี่ จัดไป
จะไปไหนก็ไปและอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
ตำแตงโมก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ใครเล่นอะไรวะเนี่ย
คุณครับขอโทษนะครับคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับอ๋อ นี่ครับเอาทิชชู่ไปเช็ดหน้าเช็ดตาก่อนนะครับ
นี่คุณเล่นอะไรของคุณเนี่ยทำไมไม่ดูตามาตาเรือเลยเห็นไหมว่าเสื้อผ้าของฉันเนี่ยเปียกไปหมดแล้วฉันต้องไปทำงานต่อนะคะ
ขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอคะคุณก็ดูนี่สิน้ำอะไรไม่รู้อะตกใส่ตำแตงโมของฉันหมดละแล้วฉันจะกินยังไงอะฉันไม่มีอารมณ์จะกินแล้วนะคะคราวหลังจะเล่นอะไรเนี่ยหัดดูซะบ้างนะคุณก็เห็นนี่ว่าฉันนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ครับขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมไม่เห็นคุณนะครับ
จะไม่เห็นได้ไงฉันเป็นคนนะคะไม่ใช่หัวหลักหัวตอ
ครับผมขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ค่ะถ้าไม่ได้ตั้งใจเนี่ยก็ไปเถอะจะไปไหนก็ไปและอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
ครับ
แล้วฉันจะไปทำงานยังไงเนี่ย เดี๋ยวหมดเนี่ย น้องทางนี้หน่อยค่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้เราก็โยนมาแถวนี้นี่ เอ้า อยู่นี่นี่เอง เปิดดูหน่อยสิ คงจะไม่มีใครเห็นหรอกมั้ง โห เงินทั้งนั้นเลยอะ ทำไมถึงกล้าพกเงินสดใส่ในกระเป๋าเยอะขนาดนี้วะ เอ้า แล้วไอ้นี่ มาได้ไงเนี่ยอยู่ในนี้ได้ไง
ช่วยไปเอาทิชชู่หรือไม่ก็ผ้าสะอาดๆมาให้ฉันหน่อยนะคะพอดีว่าฉันจะเอามาเช็ดตัวค่ะเปียกไปหมดแล้ว
โหคุณเปียกหมดเลยไปทำอะไรมาคะเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันต้องการผ้าค่ะเพราะจะเอามาเช็ดตัวรีบไปเอามาให้ฉันหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ แต่ว่า
ว่าอะไรล่ะคะรีบไปเอามาให้ฉันสิหรือจะให้ฉันเนี่ยบอดงบซะก่อนล่ะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย แล้วทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยเนี่ยสวยไม่พอยังเจอพนักงานสึงตึงอีก อะไรไม่รู้เปียกไปหมดแล้วเนี่ย ทำไมฉันหายใจไม่ออกวะ โอ๊ย
เฮ้ยคุณเป็นอะไรอ่ะ คุณ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะมีคนเป็นลมค่ะ
เฮ้ย ใครเป็นอะไรอีกวะ
เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นเป็นลมเหรอ เฮ้ยไหนดูสิ
ช่วยด้วยค่ะคุณกำลังจะเป็นลมช่วยค่ะ
เฮ้ยคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณ ยาพ่น ยาพ่นอยู่ไหนกระเป๋า บนโต๊ะฉันค่ะกระเป๋าบนโต๊ะเหรอคะฉันไม่เห็นมีเลยค่ะคุณอยู่ไหนคะ
คุณคะทำใจดีๆไว้ก่อนนะคะ
คุณคะฉันว่าเอางี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวคุณเนี่ยไปหากระเป๋าของผู้หญิงคนนี้นะคะเดี๋ยวตรงเนี้ยฉันดูเองค่ะ
ได้ค่ะฝากก่อนนะคะ
มาค่ะมา
ไม่มีอ่ะนี่ไหนวะเนี่ย คุณคะไม่มีค่ะ
โอ้ยคุณหาดีๆสิคะเขากำลังแย่คุณไม่เห็นเหรอ
ไม่มี คุณคะหรือว่าจะโดนขโมยไปคะ
ฮะ โดนขโมย โอ๊ยคุณจะเป็นไปได้ไงคะฉันก็อยู่ตรงนี้ตั้งนานฉันไม่เห็นมีใครเอากระเป๋าหรือว่าเอาของเข้าไปเลยนะคะหาดีๆแล้วยังไงคุณ
ฉันหาดีแล้วค่ะมันไม่มีจริงๆค่ะ
เฮ้ยไหนวะ
โอ๊ย โอ๊ยเจอยาพ่นแล้ว คุณคะ
เอามานี่ค่ะฉันจัดการเอง
คุณคะ คุณทำแบบนี้ได้ไงคะเขากำลังแย่อยู่นะคะ
แย่เหรอคะ แย่ตรงไหนคะผู้หญิงคนนี้ ไม่ได้เป็นอะไรตั้งแต่แรกแล้ว
หมายความว่ายังไงคะฉันไม่เข้าใจ
ช่วย คุณฟังนะคะผู้หญิงคนนี้เป็นหัวขโมยค่ะ เขาเนี่ยกำลังเล่นละครเพื่อหลอกเราอยู่อย่าไปเชื่อมันนะคะ
โห เงินเยอะขนาดนี้ถ้าเป็นของฉันก็คงจะดีสินะ
โห ขโมยเงินของคนอื่นมางั้นเหรอ เอางี้นะเดี๋ยวพี่อะไปข้างบนแล้วหย่อนถังลงมา แกเอาถังนั้นอะครอบหัวผู้หญิงคนนั้นเลยพอถังครอบหัวปุ๊บแกก็หยิบเงินแล้วโยนออกไปเลยนะ ถ้าเขาพูดอะไรมากก็แค่ขอโทษแล้วรีบออกมาเลย
โอเคครับพี่ จัดไป
คราวนี้แหละ แกจะได้รู้ซึ้ง ถึงความรู้สึก ของคนที่โดนขโมยของบ้าง เรื่องทั้งหมดอะก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณ
แต่เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะคะคุณลองมองหน้าเขาดูสิ
โอ้ยคุณอย่าไปเชื่อมันค่ะ
พี่ครับผู้หญิงคนนี้เขาเป็นหอบผมเจอใบสั่งยาแล้วก็เจอยาของเขาเนี่ยอยู่ในกระเป๋าครับแล้วยาที่ผมโยนมาให้พี่ล่ะอยู่ที่ไหนเหรอ
ช่วยฉันด้วยฉันไม่ พร้อมยาเหรอยาพี่แก่แล้วก็โยนทิ้งไปหมดเลยอะเฮ้ยทำไงดีอะดูสิเขาแย่แล้วพร้อม
ผมว่าพาเขาไปส่งโรงพยาบาลดีกว่าครับนี่ครับพี่
เร็วเร็วพร้อม เฮ้ยเอา
รอคุณ
ไปครับคุณเร็วๆค่ะ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
คุณอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะตอนที่คุณกินข้าวอาการหอบของคุณกำเริบ พวกเราก็เลยพาคุณมาส่งโรงพยาบาลดีนะคะที่ช่วยชีวิตของคุณได้ทัน
โอ้ยคุณช่วยไม่ทันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยคนแบบเนี้ยอยู่ไปก็ลกโลก เอาล่ะคุณฟื้นมาแล้วเนี่ยไปมอบตัวซะเรื่องจะได้จบ
มอบตัวอะไรกันคะฉันไม่เข้าใจ
อย่ามาตีมึนแถวนี้ค่ะคุณก็คุณเนี่ยขโมยเงินคนอื่นมาไม่ใช่เหรอดูเงินเป็นล้านแบบเนี้ยยังขโมยมาได้อีโจรชั่วเอ้ย
ฉันว่าคุณเนี่ยเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะเงินพวกเนี้ยฉันไม่ได้ขโมยของใครมา
โอ๊ยไม่ต้องพูดฉันไม่อยากฟังเก็บคำแก้ตัวของคุณเนี่ยไปพูดกับตำรวจดีกว่า
ฟังฉันอธิบายก่อนนะคะเงินพวกนี้เนี่ยพี่สาวของฉันให้ไปกดมาเพื่อมาจ่ายค่าบ้านฉันไม่ได้ขโมยของใครมาตามที่คุณกล่าวหาฉันเลยนะคะ
พี่สาวหมายถึงพี่สาวแท้ๆที่ฝากคุณเนี่ยมากดเงินงั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะพี่สาวของฉันเนี่ยให้ฉันไปกดเงินมาเพื่อมาจ่ายค่าบ้านแต่ระหว่างทางที่ฉันแวะกินข้าวเนี่ยมีโจรที่ไหนก็ไม่รู้เอาน้ำมาสาดใส่ฉันทำให้อาการของฉันเนี่ยกำเริบไงคะ
ที่คุณเล่ามาเป็นเรื่องจริงเหรอคะ
จริงค่ะฉันจะโกหกพวกคุณสองคนทำไมล่ะแต่ถ้าไม่เชื่อเนี่ย ก็ดูนี่สิคะแชทที่ฉันคุยกับพี่สาว
ชัดเลย งั้นที่คุณบอกว่าเงินพวกนี้เป็นของคุณก็ดีแสดงว่าคุณพูดเล่นเหรอคะ
ใช่ค่ะเห็นเงินเยอะขนาดนั้นฉันก็ต้องเพ้อฝันเป็นเรื่องธรรมดาไหมคะ
นี่คุณก่อนที่คุณจะทำอะไรอ่ะคุณควรที่จะตรวจสอบให้ดีก่อนนะคะถ้าเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมาคุณจะรับผิดชอบไหวเหรอคะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ คุณฉันก็แค่อยากช่วยจับโจรแค่นั้นเองอะ แต่ว่าพลาดไปหน่อย
ฉันเข้าใจนะคะว่าคุณอยากช่วยแต่คราวหลังเนี่ยคุณก็ต้องดูให้มันดีๆก่อนว่าเรื่องมันเป็นยังไง
คราวหลังฉันจะดูให้ดีกว่านี้ค่ะจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเอาเป็นว่า ขอโทษแล้วกันนะคะคุณ
<coughs>
ผมก็เหมือนกันครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ฉันเข้าใจในเจตนาที่พวกคุณอยากช่วยฉันนะคะแต่คราวหลังอย่าทำอะไรผีผามแบบนี้อีกนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยฉันจะไม่เอาเรื่องพวกคุณสองคนละกัน
อ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ